运动 运动 กีฬา 足球 足球 ฟุตบอล 橄榄球 橄榄球 รักบี้ 曲棍球 曲棍球 ฮอกกี้ 篮球 篮球 บาสเกตบอล 排球 排球 วอลเลย์บอล 手球 手球 แฮนด์บอล 美式足球 美式足球 อเมริกันฟุตบอล 羽毛球 羽毛球 แบดมินตัน 网球 网球 เทนนิส 棒球 棒球 เบสบอล 垒球 垒球 ซอฟต์บอล 乒乓球 乒乓球 ปิงปอง 藤球 藤球 ตะกร้อ 水球 水球 โปโลน้ำ 沙滩排球 沙滩排球 วอลเลย์บอลชายหาด 高尔夫球 高尔夫球 กอล์ฟ 保龄球 保龄球 โบว์ลิ่ง 柔道 柔道 ยูโด 体操 体操 ยิมนาสติก 瑜伽 瑜伽 โยคะ 游泳 游泳 ว่ายน้ำ 跑步 跑步 วิ่ง 赛跑 赛跑 วิ่งแข่ง 马拉松 马拉松 มาราธอน 拳击 拳击 ชกมวย 泰拳 泰拳 มวยไทย ซวยเจียว ซวยเจียว มวยปล้ำ 空手道空手道 คาราเต้ จีเจี้ยน จีเจี้ยน ฟันดาบ 射击射击 ยิงปืน 举重举重 ยกน้ำหนัก อูเต่า อูเต่า เต้นรำ 射箭射箭 ยิงธนู 骑自行车骑自行车 ปั่นจักรยาน 滑冰滑冰 สเก็ตน้ำแข็ง 雪车雪车 เลื่อนหิมะ 冰壶冰壶 เคอร์ลิ่ง 单板滑雪单板滑雪 สโนว์บอร์ด 跳高跳高 กระโดดสูง 跳远跳远 กระโดดไกล 皮划艇皮划艇 พายเรือแคนู 山地自行车山地自行车 แข่งจักรยานเสือภูเขา 帆船帆船 เรือใบ 跳水跳水 ดำน้ำ 花样游泳花样游泳 ระบำใต้น้ำ 杂技杂技 กายกรรม 健美操健美操 แอโรบิก 台球台球 บิลเลียด 赛车赛车 แข่งรถ 铁人三项铁人三项 ไตรกีฬา ผาซาน ผาซาน ปีนเขา กงฝู กงฝู กังฟู 跆拳道跆拳道 เทควันโด 剑道剑道 เคนโด 普拉提普拉提 พิลาทิส เถียนจิ้ง เถียนจิ้ง กีฬา 赛马赛马 แข่งม้า 越野滑雪越野滑雪 สกีวิบาก 手倒立手倒立 หกสูง 滑翔机滑翔机 เครื่องร่อน อู่สู้ อู่สู้ ศิลปะการต่อสู้ เที่ยวเฉิง เที่ยวเฉิง กระโดดเชือก 冲浪冲浪 โต้คลื่น ป่าจื้อ ป่าจื้อ ปาเป้า 划水划水 สกีน้ำ เฟิงฟานชงล่าง เฟิงฟานชงล่าง วินเซิร์ฟ 句子句子 ประโยค 你喜欢什么运动？你喜欢什么运动？คุณชอบเล่นกีฬาอะไร 我喜欢游泳。我喜欢游泳。ฉันชอบว่ายน้ำ 我喜欢打排球。我喜欢打排球。ฉันชอบวอลเลย์บอล 你会打羽毛球吗？你会打羽毛球吗？คุณตีแบดมินตันเป็นไหม 我会打羽毛球。我会打羽毛球。ฉันตีแบดมินตันเป็น 明天你有空跟我去跑步吗？明天你有空跟我去跑步吗？พรุ่งนี้เธอว่างไปวิ่งกับฉันไหม 好的，明天我可以跟你去跑步。好的，明天我可以跟你去跑步。โอเค พรุ่งนี้ฉันไปวิ่งกับเธอได้ 你不喜欢什么运动？你不喜欢什么运动？คุณไม่ชอบกีฬาอะไร 我不喜欢射击。我不喜欢射击。ฉันไม่ชอบยิงปืน 为什么？为什么？เพราะอะไร 因为我觉得射击太危险。因为我觉得射击太危险。เพราะฉันรู้สึกว่าการยิงปืนมันอันตรายเกินไป。